รั้งเดียวคุ้มครับ แม้เราจะเจอกันครั้งเดียวคุ้มแล้วผมทำหน้าที่ผมแล้ว ผมบอกเจ้าของประเทศแล้วว่าคุณคือเจ้าของประเทศนะแค่นี้ผมคุ้มแล้วครับ ผมทำหน้าที่ผมแล้วเหลือแต่คุณทำหน้าที่ต่อไปว่าคุณคือเจ้าของประเทศคุณจะทำหน้าที่เจ้าของประเทศอย่างไรขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับ31 สิงหากันไอ้นะกรกฎาคมสิงหานะ จะลงประชามติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งเป็นกรอบกติกาหลักของประเทศคุณ ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศไปอ่านซะ เขาจะวางกติกาให้คุณว่าจะเอาตามนี้ไหมเขาจะถามคุณในฐานะคุณเป็นเจ้าของประเทศ ไปอ่านซะครับอนาคตของประเทศอยู่ในมือคุณแล้ว อ่านแล้วก็ตัดสินใจซะเพราะว่าตอนนี้เขาให้คุณตัดสินใจแล้ว ถ้าคุณตัดสินใจไม่ตัดสินใจเดี๋ยวก็จะตัดสินใจแทนนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดสินใจแทน นี่คือพลังนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจนี่คือเป็นอำนาจของเจ้าของประเทศซึ่งคุณทุกคนเป็นเจ้าของแต่ตอนนี้เขาขโมยไปแล้วคุณไม่รู้ตัว ไม่ได้มาปึงระดมนะครับ แต่ผมพูดตามหลักวิชาการสองบรรทัดเนี่ยมันแปลได้อย่างนี้ คุณแปลให้มันชัดแปลได้อย่างเงี้ยสองบรรทัดเนี่ยแปลได้อย่างเงี้ยแปลเข้าไปในใจคุณน่ะ การเรียนคือการเปลี่ยนแปลง อะไรก็ตามที่คุณเรียนแล้วคุณไม่เปลี่ยนแสดงว่าคุณไม่ได้เรียนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเรียนแค่สองบรรทัดแล้วคุณเปลี่ยนคุณเรียนแล้วครับ คุณคือนักศึกษาคุณคือนิสิตแล้วครับแต่ถ้าคุณเรียนไปปั๊บลืมไปปั๊บเรียนแล้วก็ลืมเรียนแล้วก็ลืมไม่เปลี่ยนแปลงคุณไม่ได้เป็นนักศึกษาคุณไม่ได้เป็นนิสิตนะครับ คุณต้องเปลี่ยน วัดตัวเองเลยครับเทอมนี้ใกล้จะหมดเทอมแล้วเนี่ย ปิดเทอมไปเราขึ้นปีเราจบปีหนึ่งใช่ไหมถามว่าฉันเปลี่ยนไหม ฉันเปลี่ยนไปไหม ฉันเก่งขึ้นไหม ฉันมีความรู้มากขึ้นไหม วิชาที่เราเรียนไปจำได้ไหม ถ้าบอกว่าไม่เลย แสดงว่า1 ปีที่ผ่านไปนั้นคุณแก่ซื่อๆใหญ่ย้อนกินเขาเฒ่าย้อนเกิดโดน เฒ่าไปซื่อๆปีนึง ไม่มีสาระเลย คุณต้องกลับมาศึกษาว่าเฮ้ยไม่ได้ปี2ต้องเอาใหม่จบปี2เราต้องเก่งขึ้นมีความรู้มากขึ้นดีขึ้น รู้ทั้งลึกรู้ทั้งกว้างมากขึ้นตั้งใจใหม่ภาษาอังกฤษต้องเก่งขึ้นนะอาจารย์เชิงชาญบอกแล้วภาษาอังกฤษต้องเก่งขึ้นอย่างน้อยจบปี2เราก็สามารถ speak English ได้ fish fish snake snake ก็ยังดีงูงูปลาปลายังดี ปลาปลางูงูก็ยังดี โอเคนะครับ อันนี้คือสองบรรทัดนี้นะต่อมา การปกครองโดยประชาชนหมายความว่า ประชาชนจะเป็นคนเลือกผู้ปกครองครับผู้ปกครองต้องมาจากการเลือกโดยประชาชนจึงจะเป็นประชาธิปไตย ในรัฐธรรมนูญฉบับกำลังลงประชามติจะลงประชามติบอกว่าอะไรครับสวมีสิทธิ์เลือกนายกได้ ไล่คืนกลับไปสวมาจากไหนมาจากคสช.ตั้งห่วย อันนี้ประชาธิปไตยบ่บูนี่ ผิดข้อไหนครับ ขัดข้อสอบเลย อย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย ผมไม่ได้มาบอกเพื่อจะให้คุณล้มรัฐธรรมนูญนะครับ หลายข้อก็ดีก็มีเหมือนกันชั่งเอาระหว่างเอ๊ะมันมีข้อดีข้อเสียชั่งเอา คุณต้องชั่งให้ดีอย่าชั่งหัวมันนะ สร้างมันเถอะ ลงโหลดรับก็ได้บ่รับก็ได้ไม่ใช่คุณต้องชั่งให้ดี อันต่อมาคือการปกครองประชาธิปไตยต้องเป็นการปกครองเพื่อประชาชนผู้ปกครองต้องขึ้นมาปกครองเพื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่มีความสุข ข้อสอบอะไรทีเนี้ยออกจริงๆด้วย ข้อนี้ผมล็อกไว้เลยว่าต้องออก ในสายตาของนักรัฐศาสตร์แล้วถามว่าองค์ประกอบ3ข้อเนี่ยข้อใดสำคัญที่สุดครับ ข้อไหนข้อไหน ใครจะตอบ อันนั้นยกมือหรือกุมขมับ รีบอารมณ์เลยเหรอ ใครจะตอบมีรางวัลให้ เอาอะไรดีรางวัล เลี้ยงข้าวมื้อนึงไหม ตอบถูกเลี้ยงข้าวมื้อนึงมีรางวัลให้ โอ้โหมีรางวัลมาล่อก็ไม่ตอบเลยครับ นักเรียนไทยนี่เก่งเนาะตอบในใจ อาจารย์อ่านจิตผมเอาก็แล้วกัน ผมเคยคุยกับนักเรียนในวิทยาลัยการเมืองว่าพวกเรามาเรียนทำไมหรอ มาเรียนเพื่อเอาความรู้ครับ ความรู้ได้ตอนไหนรู้ไหม ความรู้ได้ตอนไหนรู้ไหม ตอนมีคำถามครับ แล้วถ้าคุณไม่ถามคุณจะรู้ไหมไม่รู้ครับ แล้วถ้าอาจารย์ถามแล้วคุณไม่ตอบคุณจะรู้ไหมไม่รู้ครับอ้าวแล้วคุณมาเรียนเอาความรู้ทำไมคุณไม่ตอบอาจารย์ เวลาอาจารย์ถามกำลังจะเอาความรู้ให้ทำไมคุณไม่ตอบ ไม่ทราบเอา แล้วเวลาถามเวลาตอบมันต้องมีอะไรครับยกมือใช่ไหมพวกเราไม่ค่อยถนัดยกมือเนาะ ผมจะบอกให้นะครับ คุณมาเรียนเนี่ยคุณกำลังให้รางวัลตัวเองนะ รางวัลที่คุณจะได้คือความรู้ คุณบอกว่าคุณเข้ามาเรียนเพื่ออยากได้ความรู้ คุณกำลังแสวงหาความรู้เหมือนลูกศิษย์โซเครติสปราชญ์ใช่ไหมปราชญ์แสวงหาความรู้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณควรจะปฏิบัติบ่อยๆเพื่อจะได้ความรู้คือ ยกมือถามและยกมือตอบ คุณจะได้รางวัลนั้นจริงๆ คุณรู้ไหมรางวัลจะได้เมื่อไหร่ เมื่อคุณถามไม่ใช่ เมื่อคุณตอบไม่ใช่ คุณจะได้รางวัลตั้งแต่ที่คุณทำอย่างนี้แล้วครับ คุณได้รางวัลแล้ว คำถาม ใครจะเป็นคนยกมือ ตัวคุณใช่ไหมครับ แล้วใครไม่ยกมือ ก็ตัวคุณใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น คุณฟังดีๆนะ คนที่จะทำให้คุณได้ความรู้ หรือคนที่จะทำให้คุณไม่ได้ความรู้คือใครครับ ตัวเองครับถูกต้อง แปลกไหมครับ ไม่ใช่อาจารย์นะครับที่จะให้ความรู้คุณ แต่คนที่จะ เป็นคนที่จะทำให้คุณรู้ หรือจะทำให้คุณฉลาด หรือจะทำให้คุณโง่ คือตัวคุณเองครับ ถ้าคุณยกมือแล้ว คุณได้ความรู้ตั้งแต่คุณยกมือแล้ว ผมจะพูดคำนี้แรงนะครับ ฟังดีๆ คุณคือคนที่ทำให้คุณได้ความรู้ หรือทำให้คุณไม่ได้ความรู้ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้ความรู้สิครับ ตอนนี้คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ความรู้ คุณกำลังไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ความรู้ ผมขอบอกว่าคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้ความรู้บ้าง สงสารให้ตัวเองอะ พ่อส่งมาเรียนแม่ส่งมาเรียนแต่คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ความรู้นะครับ ไม่รู้จะทำไง เพราะฉะนั้นตั้งแต่หลังสงกรานต์กันแล้วเนาะ หลังสงกรานต์เป็นต้นไปเปลี่ยนตัวเองใหม่เอาน้ำสงกรานต์สาดตัวเองเอาความเป็นตัวเองเก่าๆทิ้งไปกลับมาเรียนใหม่ยกมือถามอาจารย์อนุญาตให้ตัวเองได้ความรู้เลย ดีไหมครับ ดีไหมครับ คือลืมแล้ว ลืมแล้วค่ะลืมแล้ว คำถามคือทำไมไม่ยกมือหลายคนบอกว่า อาย หลายคนบอกว่ากลัวถามไปแล้วหรือตอบไปแล้วคำตอบมันงี่เง่าคำตอบมันโอ๊ยจะสิกระตอบก็ได้ ตกลง คุณมาหาความรู้เพื่อใคร เพื่อตัวเองแล้วตอนนี้คุณทำอะไรคุณกลับไปอายแสดงว่าคุณแคร์เพื่อนแคร์ความรู้สึกของเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนรู้สึกว่าตัวเองโง่แคร์ความรู้สึกของเพื่อนมากกว่าแคร์ความรู้ของตัวเองคุณกำลังแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเองหมายความว่าไงครับ คุณกำลังโกงตัวเองครับ คุณขี้โกง คุณขี้โกงคุณโกงตัวเอง ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ความรู้คุณขี้โกง หลังสงกรานต์อย่าโกงตัวเองครับ อย่าแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเองยกมือแล้วตอบแล้วถามสิอาจารย์บอกโอ้ยตอบคำถามไม่ถามได้ไงก็ถามสิครับผมอยากรู้อ่ะผมแคร์ความรู้สึกของผมผมแคร์ตัวเองนะผมอยากรู้อ่ะ อาจารย์ตอบมาสิครับ แล้วถ้าอาจารย์ตอบไปนะครับคุณก็ได้ความรู้ โอเคครับอาจารย์ผมยอมโง่ผมยอมอายแต่สิ่งที่ผมได้คือความรู้ผมคุ้มครับผมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผมบอกทำไมคุณไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับเพราะคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง คุณไม่อนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงเพราะคุณขี้โกงตัวเอง คุณแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเอง หลังสงกรานต์เปลี่ยนใหม่เนาะแต่เสียดายผมไม่ได้เจอคุณอีกแล้ว ตามไปเรียนที่วิทยาลัยการเมืองก็แล้วกัน ย้ายคณะเหรอ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อ่ะพูดให้ฟังลองไปคิดดูเนาะ อ่ะเลยไม่ได้ตอบคำถามเลยเอาใหม่ถ้าไม่ตอบไม่เป็นไรยกมือก็แล้วกันนะลูก ใครว่าการปกครองของประชาชนสำคัญที่สุดยกมือ ขอบคุณมากคุณยกมือต้องยกให้เป็นนะครับยกให้มันสุดถูกต้อง ทำอะไรให้มันสุด แค่ยกมือก็ยกไม่สุดแล้วคุณจะทำอะไรได้ มีกี่คนเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวแทนช่วยนับนิดนึง ยกมือยกเลยครับลูกนะ ฮายากุเอ้ยเดี๋ยว ฮายากุภาษาญี่ปุ่น ผมไปเรียนญี่ปุ่นมา3 ปีได้คำเดียวเนี่ย15 คนอ่ะต่อไปนะครับการปกครองของโดยประชาชนยกมือ yes yes อ่ะเสื้อดำลุกขึ้นนะ ฮายากุ อ่ะสูงสูง9 คน การปกครองเพื่อประชาชนยกมือ โอ้หลายใจ เอาลงเยอะเพื่อนเนาะใครไม่ตอบยกมือ ใครไม่ยกมือยกมือ โอเค เอาประชาธิปไตยก็ว่าประชาธิปไตยคือเสียงข้างมากใช่ไหมครับ ผิดครับไม่ใช่ครับ ส่วนใหญ่บอกว่าเพื่อประชาชนใช่ไหม ถ้าเพื่อประชาชนคุณกำลังทำอะไรรู้ไหมสนับสนุน คุณประยุทธ์จันทร์โอชาผมจะมาเพื่อคุณ ผมจะคืนความสุขให้คุณ อยู่ซื่อๆเฮ็ดไปโลด สั่งยังเฮ็ดไป ว่าเสื้ออีกออกกฎหมายมาตรา44มามึงเจอว่าจะนี่ เป็นยังไงเฮ็ดคักแท้คอยเฮ็ดเพื่อเจ้า ผมจะทำเพื่อคุณ ผมสัญญานะ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน ผมจะทำเพื่อคุณ ผิดครับ มันเป็นคำกล่าวของหลายๆคนที่เอามาอ้าง แต่จริงๆไม่รู้ทำเพื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่นักรัฐศาสตร์เขามองว่า ประชาธิปไตยมันสำคัญที่สุดตรงนี้ครับ โดยประชาชน ประชาชนต้องเป็นคนเลือกผู้ปกครองเอง ถามคุณก็ได้ คุณเลือกแฟนเนี่ยคุณเลือกเองหรือแม่เลือกให้เอาไหน ไอ้คนที่ทำเพื่อประชาชนคือแค่ตอบสิ เลือกเองหรือแม่เลือกให้แม่บอก